นะโมตัสสะภะคะวะโต
อิมานิ จตุปัจจยาทินิ
尊敬的僧團，我們願意還佛基金。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัยทย
วสีกสาติกานิ
尊敬的僧團，我們願意愉快安居玉部。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าอาบน้ำฝน
วสิกะปฏิปานิ สัปปาริวารา
我們願意愉快安居樂足。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนพรรษา
อิมัง ยานาวาหังนัง
尊敬的僧團，我們願以交通費。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กองทุนค่ายานพาหนะ
อุทกะวิชุมูเล สัปปะริวาเล
尊敬的僧團，我們願意瑞典快基金。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กองทุนค่าน้ำค่าไฟ
ภัตตานิ สะปะริวารานิ
尊敬的僧團，我們願意禪食。ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
大家多水回向功德啦。
Dhamma วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต
ขอผลแห่งทาน
ขอผลแห่งทาน
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าเลย
สัพพัง ชิตังเม ภาละเดชะจอมไตร นบธรรมกายใส สถิตใน นฤพาน อสงไขย หลายล้านโก รังสิโชตนาการ เชื่อมกาย พุทธญาณ กลั่นแก้โลกพ้นโศกตรง กายธรรม งดงามนัก วาระลักษโน ดม สารภาสง่าสม มหาบุรุษ ทั้งกายา เกศบัว ตูมใส เด่น กายดังเช่น เพชรโสภา รู้แจ้งทั้งโลกา สถิตอยู่ ทุกผู้คน กลางกายณฐานเจ็ด ทางสำเร็จ อริยผล หยุดใจ ในบัดดล กลางกมลละไม ละมุน กายธ ธรรม พูดเป็นสาย แผ่ขยายพระพุทธคุณ หมู่แห่ง ทะเลบุญ ยากจะหา ได้เปรียบปาน กายธรรม เป็นธรรมขันธ์มีแปรผัน นิรันดร์กาล เป็นอัตตา แหล่งสราญ ที่ระลึก และพึ่งพา รวม84,000 ธรรมขันธ์อภิญญา จารณะ พร้อมวิชา ปฏิสัมภิทายา สมบัติ พระจักรพรรดิ ไม่ถ้วนรัตมหาศาล มณีทิพย์ ท่วมพิมาน แดนสราญของเทวา เมื่อเทียบ ธรรมรส สุขทั้งหมด สามโลกา ดังธุลี ในนาคา บ่ปานเทียบ พระธรรมกาย ด้วยเดชะสัน
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาสายะปริตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพรูธมังคลัง
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā.
สัทธัมมังมุนิราจัสสาสุนันตุสักโมกดัง สังเกกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ดีเประเทจกาเมตรุวนกหเน เกหวัตุมหิเกเต หุมมาจยันตุเดวาจลทลวิสเมยากาคันธาบนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภดันตา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาการุณิโกนาโถ อัตถายาสัพพปานินางโยจักุมาโมหะมราปกาโต มังวะบุตโธสุขโตวิโมตโต นะโมระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน อเสวนาจะปารานังปฏิตานันจะเสวนา ยังกินจิวิตังหิตวาหุรังวา สาเกสุวายังรัตนังปณิตังอัปปมาโนพุทโธ
อัปปมาโนธัมโม
อัปปมาโนสังโฆ วิปัสสิสนามาโต จักขุมาตัสสะสิริมาโต โพชังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา อติโลเจศิลคุโน สัจจังโสเจรรุตยา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ทุกขปัตตาจานิทุกขังภยปัตตาจานิพยาภาวะตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ
สดาโสติ
ภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภ
วันตุเต
跟住落嚟係供養僧團物品嘅儀式。今日恭請咗三位大德，第一位大德 Tony Chang，第二位大德 Per 哲五冠士，第三位大德 Catherine Lee， 帶領大家一齊誦念供養僧團物品。南無達薩帕卡瓦多。
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สัปปนิวานานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
我們願意
我們願意
僧團物品
僧團物品
以及供養品
以及供養品。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
ของด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
สาธุ
ใจรับพรเนอะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเยวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เยชิตังปฏิตังตุมหังเจปเมวะสมิจตุสาเพปุเรนตุสังฆปานจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะ ภิวันทนาสิริสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ยันโต โพ
ติยามุเรสกยานังนันเทวทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาบบุทานังอาคาป โตปโมดติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริโสปดาคินา Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ